สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบัตรคนจนปี หกห้า หยุดจ่ายค่าอะไรบ้าง เรียกได้ว่าเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเต็มตัวแล้วแต่ก็ยังคงเป็นปีที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลเพื่อบรรเทาค่าครองชีพอย่างต่อเนื่องแต่ทว่าในปีใหม่นี้เป็นปีที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะยุติการเพิ่มวงเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น คนหลังจากที่รัฐได้เพิ่มกำลังซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวนสองร้อยบาทตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมาและได้มีการอนุมัติเงินเพิ่มอีกสามร้อยบาทตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกสี่ อีกด้วยรวมเป็นวงเงินห้าร้อยบาทดังนั้นวงเงินดังกล่าวได้สิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียบร้อยแล้วในส่วนของไทม์ไลน์ในการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม หกห้า มีรายละเอียดดังนี้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละห้าร้อยบาทต่อเดือนวงเงินก๊าซหุงต้มสี่สิบห้าบาทสามเดือนลดค่าก๊าซได้หนึ่งครั้งวันที่สิบแปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินคนละหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยและครอบครัวที่มีการใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดช่วยเหลือค่าไฟฟ้าได้ไม่เกินคนละสองร้อยห้าสิบบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วและครอบครัวที่มีการใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ เอ็ม อี เอ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีโอนเข้าบัญชีธนาคาร หนึ่งพัน บาทต่อเดือนผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีธนาคาร แปดร้อย บาทและจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือนสามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ